นี่อยู่นี่เลยครับอยู่วันนี้มา อำเภอมาสามชุกครับมาผ่านมาร้านนี้เลยครับร้านทุเรียน แผงในสามชุกโอ้โหฝีมือคน คนปอกทุเรียนนะเป็นสุภาพสตรีนะเป็นผู้หญิงเก่งมากเลยคนยืนมุงเยอะเลยนะเนี่ยอยู่ข้างหลัง นี่ คนยืนมุงแล้วฝีมือการปอกของน้องเห็นแล้วทึ่งเลยนะฮะเป็นผู้หญิงครับเดี๋ยวเรามาดูลีลาการปอกของน้องกันดีกว่า นี่นี่คือร้านของน้องครับเขาอยู่ตรงนี้เลยครับอยู่ตรง ตรงนี้คือคืออะไรหนู
หน้าวัดวิมลโพคารามค่ะ
ตรงนี้เหรอ
ใช่
วัดอะไรนะ
วัดวิมลโพคาราม
อ่านี่ฮะมาเจอกับร้านน้องก็ได้เลยครับ อ๋อนี่ไงฝีมือมาดูฝีมือการปอกของน้องดีกว่านี่ตอนนี้คน มีอยู่ร้านเดียวเหรอตรงนี้สามชุบเนี่ย
เออมี
มี
มีร้านพ่ออีกร้านหนึ่ง
อ๋อตรงนู้นของพ่อเหรอเมื่อกี้เมื่อวานเห็นแล้วอ๋อร้านพ่ออยู่ มาดูฝีมือการปอก
เลยสะพานศาลาประชาคมไปหน่อย
หืออยากจะเห็นปอกเหมือนเมื่อกี้อ่ะ อ๋อนั่น ดูฝีมือก่อนนะฮะ เดี๋ยวนะดูฝีมือก่อนเราให้ดูวิธีการทำของน้องก็ สุดยอดจริงๆเลยอ่ะ นี่ฮะ สุภาพสตรีนะครับท่านผู้ชมดูก่อน นี่ฝีมือใช้ได้เลย โอ้โห โชว์มาทางนี้หน่อยปอกเสร็จแล้วโชว์เนื้อมาทางนี้หน่อย โอ้โหไวมาก ไวมากครับท่านผู้ชม สองคนสองคนพี่น้องกันเนี่ย
ค่ะ
โอ้โหขายดีไหมวันนี้
ดีอยู่ค่ะ
ดีทุกวัน
ขายหมดทุกวัน
<laughs> วันละเท่าไหร่ได้ขายได้
หนูปอกได้ประมาณวันละสองร้อยโลค่ะ
เอ่อตอนนี้ไปเอาไปเอาที่จันทร์หรือระยองนะ
เอ่อตอนนี้เป็นทุเรียนของจันทร์
อ๋อไปเอาตรงไหนหน้าวัดศรีเมือง
พ่อหนูเป็นคนไปเลือกอะ
อ๋อมันมีสองจุดนะเขาดินก็มี
ค่ะ
โอ้โหฝีมือการปอกของน้องก็ดูโอ้โหสุดยอดเลยอ่ะดูเนื้อหน่อยโชว์เนื้อหน่อย นี่ฮะท่านผู้ชมดูนะ อีกที่ที่หนึ่งตรงนี้คืออะไร
หน้าวัดวิมลโพคารามค่ะ
โอเคครับใครอยากได้ทุเรียนฝีมือการปอกของน้องสองคนพี่น้องมาตรงนี้เลย อืม อ่ะขอโชว์หน่อยขอโชว์หน่อยเสียงแบบนี้คือ
สุกกำลังกินค่ะ
อ๋อคือกินได้เลยใช่ไหม
ค่ะ
ถามจริงโต๊ะตรงนี้วันแล้วเท่าไหร่ได้กี่ร้อยโลได้เป็นตันได้ไหม
ถึงค่ะแต่ถ้ารวมร้านพ่อได้ด้วย
ไม่ถึงนะ สองคนสองร้านเนาะ
ถึง
โอ้โหสุดยอดเลยครับนี่มาที่นี่เลยฮะที่สามชุกครับ ส่วนด้านหน้าบรรยากาศด้านหน้านะฮะนี่แล้วราคาเลยเราเช็คที่ที่ที่น้องก็จะขึ้นป้ายไว้ตรงนี้เลย นี่ฮะ มีร้อยห้าสิบกับร้อยสี่สิบนะฮะต่อกิโลนะครับ แล้วก็เข้ากับโครงการนี่โครงการ คนละครึ่งนะฮะมีตรงนี้ด้วยเรามาแอบส่องหน่อย ขายแต่หมอนทองอย่างเดียวเหรอ
ค่ะ
ดูเนื้อก่อน สุดยอดจริงๆเลยฝีมือการปอก โอเคครับเอาพอประมาณครับคลิปวิดีโอครับเข้ามาใน channel แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับนี่คือราคาทุเรียนในอำเภอสามชุกณวันนี้นะครับก็ตรงนี้ก็มีแผงของน้องก็อยู่ นะอาจจะมาอุดหนุนก็มาตรงนี้ได้เลยนะเดี๋ยวจะปักพิกัดไว้ให้ อันนี้ขอบคุณมากนะครับน้อง
ค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ